สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตร3ตัวบนนะครับ8ชุดตรงๆนะครับก็เป็นสูตรใหม่ที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับก็มีสมาชิกในกลุ่มขอมานะครับผมก็เลยจัดทำขึ้นมาให้นะครับก็ไม่รู้ว่าจะตรงกับรางวัลหรือเปล่านะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางสูตรนี้นะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับสนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ สูตรมันก็ต้องมีสูตรที่เข้าและไม่เข้าปะปนกันไปนะครับอยู่ที่ว่าจะเลือกถูกหรือเปล่าแค่นั้นเองนะครับเพราะว่าสูตรมันมีเยอะซะเหลือเกินนะครับ สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่ที่ผมเลือกมานะครับเป็นสูตรที่ผมชอบนะครับแต่ไม่รู้จะ ตรงใจท่านผู้ชมหรือเปล่านะครับมาดูวิธีการคำนวณทั้ง3สูตรนะครับสูตรที่1จะเป็นสูตรหลักร้อยบน2ตัวนะครับใช้หลักแสน บวกหลักร้อยบนนะครับบวกหลักร้อยหน้าบวกหลักร้อยท้ายนะครับบวกร้อยท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่1บวก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับ บวกหลักหน่วยท้ายครั้งที่2นะครับบวก2คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก7นะครับ ก็มีตัวเลข2ตัวนะครับส่วนสูตรที่2จะเป็นสูตรหลัก10บนนะครับใช้หลักแสนบวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่1บวก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับบวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ แล้วบวก2คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก3ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันนะครับ มาดูสูตรที่3นะครับจะเป็นสูตรหลักหน่วยนะครับใช้หลักหมื่นบวกหน่วยหน้าครั้งที่1บวกหน่วยหน้าครั้งที่2นะครับบวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้ง บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่2นะครับแล้วบวก8คงที่ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวก2ก็มีตัวเลข2ตัวเช่นกันมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำไว้นะครับ ย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออก872นะครับ งวดแรกนะครับสูตรหลักร้อยคำนวณได้18หลัก10คำนวณได้70หลักหน่วยคำนวณได้24นำทั้ง3สูตรมาจับชุดกันนะครับจะได้8ชุดตรงๆนะครับในชุด3ตัวนี่นะครับ172 174 102 104 872 874 802แล้วก็804ผลรางวัลออก872นะครับ ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับที่เข้านี่นะครับ872นะครับย้ำว่าเป็นชุดตรงนะครับไม่ต้องกลับนะครับ แต่ในงวดที่เราจะตามเนี่ยก็ไม่รู้มันจะเข้าแบบนี้ไหมนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ งวดถัดมานี่ออก605นะครับ605เข้าในชุดนี้นะครับ หลักร้อยหลักสิบก็เข้ามาอย่างละตัวเนาะ872ก็872นะครับอันนี้605 605งวดถัดมาออก530นะครับ ออก530เข้าในชุดนี้นะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย นะครับ ถูกเป็นงวดที่3งวดถัดมานะครับผลรางวัลออก453นะครับ453เข้าในชุดนี้นะครับหลักร้อยเลข4หลัก10เลข5หลักหน่วยเลข3ออกเหมือนงวดที่แล้วเลยนะงวดที่แล้วก็ตำแหน่งเดียวกันเลยนะครับ ก็ถูกเป็นงวดที่4งวดถัดมานะครับผลรางวัลออก782นะครับ782เข้าในตำแหน่งเดิมนะครับ แถวนี้3งวดติดนะครับ782นะครับ หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยนะครับนี่ตำแหน่งเดียวกันหมดเลย3งวดติดนะครับ มาดูงวดถัดมานะครับ เลขท้าย3ตัวออก478นะครับ478เข้าในตำแหน่งนี้นะครับ หลักร้อยตำแหน่งเดิม4 7หลัก10ก็ตำแหน่งเดิมหลักหน่วยขยับมาอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับ ดังนั้นก็ถูกนะครับเป็นงวดที่6งวดถัดมานะครับ ผลรางวัลออก812นะครับ812เข้าในชุดที่4นี่นะครับ812เป็นชุดตรงไม่ต้องกลับนะครับ หลักร้อยเลข8หลัก10เลข1หลักหน่วยเลข2มาดูงวดล่าสุดนะครับผลรางวัลออก202นะครับ202เข้าในชุดที่1นะครับ หลักร้อย เลข2หลัก10เลข0หลักหน่วยเลข2นะครับก็จะได้ชุด202อยู่1ชุดนะครับ แต่ก็ต้องย้ำเตือนท่านผู้ชมนะครับว่าสถิติย้อนหลังเวลาทำให้ดู มันก็เข้าดีหมดทุกงวดนะครับแต่พอเราจะตามในงวดที่จะถึงเนี้ยนะครับ โอกาสที่มันจะเข้าเนี่ยมันก็ถือว่ายากนะครับแต่บางครั้งมันก็ไม่แน่นะครับบางครั้งถ้าผมเลือกมาถูกก็อาจจะมีโอกาสถูกได้เหมือนกันนะครับดังนั้นท่านผู้ชมต้องไปพิจารณากันเอาเองนะครับว่าชอบหรือไม่ชอบ มาดูตัวเลขงวดใหม่นะครับว่าสูตรนี้ ทั้ง3สูตรจะคำนวณได้เลขอะไรนะครับเผื่อบางท่านอยากจะได้เอาไว้ไปซื้อสลากนะครับมาดู ตั้งแต่สูตร ที่1ในตำแหน่งหลักร้อยบนนะครับ ใช้หลักแสนนะครับหลักแสนเลข7บวกหลักร้อยบนเลข2บวกหลักร้อยท้ายครั้งที่1นะครับเลข4บวก10ท้ายครั้งที่1เลข2บวกหลัก10ท้ายครั้งที่2 3ครั้งนะครับ1บวกกัน3ครั้งได้3บวกหน่วยท้ายครั้งที่2เลข5ตำแหน่งสุดท้าย จะบวก2นี่นะครับบวก2คงที่ 7บวก2ได้9 9บวก4ได้13 13บวก2 15 15บวก3 18 18นะครับบวก18บวก5 23 23 24 25นะครับ ได้25ได้เลข5เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรมันจะต้องบวก7นะครับสูตรนี้บวก7ดังนั้น5บวก7จะได้12นะครับ ใน5กับ2ในสูตรที่1 5กับ2นะครับ ท่านผู้ชมว่าตัวไหนจะมานะครับระหว่าง5กับ2นะครับ สวยทั้ง2ตัวนะครับผมบอกเลยสวยทั้ง2ตัวเลือกไม่ถูกนะครับเอามาดูหลัก10ในสูตรที่2ก่อนนะครับ หลัก10ในสูตรที่2นะครับใช้หลักแสนเลข7บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่1เลข3บวก10หน้าครั้งที่1เลข5บวกหลัก10หน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ2บวกกัน2ครั้งได้4บวกหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง4บวก4ได้8ตำแหน่งสุดท้ายจะบวก2คงที่นะครับ7บวก3ได้10นะครับ10บวก5ได้15 15บวก4ได้19 19นะครับ บวกอีก8 19บวก8 27 27 28 29นะครับได้29ได้เลข9เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตรนี้ จะบวก3นะครับ ดังนั้น9บวก3ได้12ได้9กับ2นะครับ9กับ2เป็นตัวเด่นในสูตรหลัก10คราวนี้ก็จะมาคำนวณในสูตรสุดท้ายในตำแหน่งหลักหน่วยในสูตรที่3นะครับ ใช้หลักหมื่นนะครับหลักหมื่นเลข2บวกหลักหน่วยหน้าครั้งที่1นะครับหน่วยหน้าครั้งที่1เลข5บวกหน่วยหน้าครั้งที่2เลข4บวกร้อยท้ายครั้งที่1 2ครั้งนะครับ4บวก4ได้8บวกร้อยท้ายครั้งที่2เลข6แล้วบวก8คงที่นะครับ2บวก5นะครับได้7 7บวกอีก4ได้11 11บวก8ได้10 11บวก8ได้19 19บวก6ได้25 25นะครับบวกอีก8 33ได้เลข3เป็นตัวเด่นตัวแรกสูตร บวก2นะครับ3บวก2ได้5นะครับ ดังนั้นตัวเด่นในหลักหน่วยได้3กับ5นะครับ เราก็จะได้ตัวเลขครบทั้ง3สูตรนะครับหลักร้อย52หลัก10 92หลักหน่วย35ก็จับชุดกันนะครับ5 9 3นะครับ5 5 9 3นะครับชุดแรก5 9 5นะครับ แล้วก็5 2 3 5 2 5นะครับ คราวนี้หลักร้อยจะเป็นเลข2นะครับ2 9 3นะครับ2 9 5 2 2 3ตำแหน่งสุดท้ายก็2 2 5นะครับ ก็จะได้แนวทาง3ตัวบน8ชุดตรงๆนะครับในงวดวันที่16ตุลาคมเป็นที่เรียบร้อยหวังว่าน่าจะถูกใจท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยถ้าใครชอบก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ แต่ถ้าไม่ชอบ8ชุดนี้นะครับก็ผ่านไปนะครับผ่านไปก่อนหรืออาจจะต้องไปจับเองนะครับอาจจะเลือกแค่สูตรใดสูตรหนึ่งที่ผมลงให้เอาไปจับเองกับสูตรที่ท่านผู้ชมมีนะครับถ้าไม่ชอบ8ชุดนี้นะครับ แนวทางไม่มีใครรู้ล่วงหน้านะครับจะออกตัวไหนนะครับสูตรที่ลงให้ก็ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่า ในงวดที่ผ่านมา ก็บอกเลยว่าไม่เข้านะครับ อันนี้ของเก่าในงวดที่แล้วนะครับ3ตัวบน8ชุดตรง ของเก่าในงวดที่แล้วที่ลงให้นะครับออก202ผลปรากฏว่าไม่เข้าแม้แต่ตัวเดียวนะครับนี่ไม่เข้าหมดเลยหลุดหมดทั้ง3สูตรนะครับนี่202ไม่มีหลุดหมดอันนี้ของเก่า ตัวเลขงวดใหม่เนี่ยผมคำนวณไว้แล้วนะครับนี่หลักร้อยได้57ไม่รู้จะกลับเข้ามาเดินไหมหลัก10ได้34หลักหน่วยได้1กับ5นะครับหลักหน่วยได้1กับ5อันนี้เป็นของเก่านะครับท่านผู้ชมก็ลองเอาไปจับคู่นะหรือจะให้ผมจับให้นะครับ5 3 4 5 3 1นะครับผมท่านผู้ชม5 5 3 1 5 3 5 5 4 1 5 5 4 5นะครับ7 3 1 7 3 5แล้วก็7 4 1 ตัวสุดท้าย7 4 5อันนี้คือข้อมูลเก่าของงวดที่แล้วนะครับงวดก่อนเนี่ยหลุดหมดนะครับไม่เข้าแม้แต่ตัวเดียวนะครับ นี่ผมก็คำนวณให้ดูนะครับว่างวดใหม่ สูตรเก่าที่หลุดไปตัวเลขมันคำนวณได้อะไรนะเผื่อใครยังตามสูตรเก่าอยู่นะครับ มันจะกลับมาเดินต่อหรือมันจะหลุดซ้ำอันนี้ก็ตอบไม่ได้นะครับ ใครจะชอบทางไหนก็เลือกเอาท่านผู้ชมขอแนวทางใหม่มา ผมก็จับให้ใหม่นะครับไม่ใช่ว่าแม่นหลังหวยออกนะครับผมอันนี้คือแนวทางใหม่ที่ผมจับให้เลยนะครับ อันนี้คือผมบอกเลยว่าผมชอบทั้ง3สูตรนี้นะครับก็เลยมาจับชุดกัน แต่ถ้าใครจะตามสูตรเก่าก็ตัวนี้นะครับงวดก่อนนะย้ำว่าไม่เข้านะครับแต่งวดใหม่ตัวเลขได้ประมาณนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับ แต่ตัวเลขงวดใหม่นี่ผมว่าสวยนะครับ สวยแต่ก็ไม่รู้มันจะตรงกับรางวัลที่ออกงวดนี้หรือเปล่านะครับ ซึ่งตัวเลขทั้ง8ชุดนะครับ มันตรงกับเลขสรุปที่ผมลงให้ พอดิบพอดีนะครับ นี่593นะครับ593ในชุดสรุปมีไหมนะครับนี่593นะครับอยู่ในชุดสรุป ตรงกันนะครับ593 293นี่ก็สวยนะครับ293 293ก็สวยนะครับ มี225นี่225ชุดนี้นี่ ตรงกันนะครับอันนี้คือเป็นเลขที่ผมชอบแหละผมก็เลยเขียนเพิ่มเข้ามานะแล้วก็มี525นี่นะ525มันจะตรงกันกับแต้มรวมหมดเลยนะครับ ตรงกันกับแต้มรวม3ตัวบนนี่นะครับ แต้มรวม3ตัวบน ได้279นะครับ279นี่ได้หมดเลยนะครับ แต้ม7นี่แต้ม7อันนี้แต้ม9อันนี้แต้ม2 279อันนี้ก็595แต้ม9นะครับ4 5 6 7แต้ม7นะครับ มีแค่นี้7ไม่ได้ มีแค่นี้ที่ตรงกับแต้มรวมนะครับแต้มรวม279สูตร3ตัวบนนะครับมี593 595 525นะครับ5223แล้วก็225ที่ตรงกับแต้มรวม279นะครับ แต่ก็ไม่รู้จะตรงกับรางวัลที่ออกหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องไปรอดูในวันที่16ตุลาคมก็คือวันจันทร์วันพรุ่งนี้นะครับ แนวทางชุด3ตัวก็ถือว่าตรงกันนะครับเพราะว่าก็ชอบตัวเดียวกันนะครับมี25กันเน้นเหมือนกัน93 94ถ้าใครชอบ ถ้าท่านใดไม่ชอบ 93 ชอบ 94 สูตรมีไหมนะครับมีนะครับมีนะเดี๋ยวจะลงให้ในคลิปหน้านะ ตอนแรกผมกำลังมองอยู่ว่าจะเอา34หรือ35เพราะว่าสูตรในตำแหน่งหลักหน่วยมันมีทั้ง34มีทั้ง35นะนี่เลือกไม่ถูกนะครับผมก็เลือกไม่ถูกไม่รู้จะเอา34หรือ35ถ้าเลือก35มาบางท่านชอบหลักหน่วยเลข4ก็อาจจะไม่มีในนี้นะเลข4แต่ถ้าผมเลือกสูตร34มาเมื่อไหร่มันก็จะมีหลักหน่วยเลข4ซึ่งจะตรงกับตรงนี้นะครับ ดังนั้นย้ำว่าสูตรมันมีทุกตัวนะครับสูตรมันมีทุกตัวนะครับ หลักหน่วยมี34 35 36 37 38 39มีครบหมดนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันสำหรับ หลัก สูตร3ตัวบน8ชุดตรงเนาะสูตรใหม่นะครับ ก็ไปรอดูในวันพรุ่งนี้นะครับมันจะเข้าบ้างหรือเปล่านะครับมันจะเข้าไหมเนี่ย แต่ก็สวยอยู่นะผมว่าสวยอยู่ตัวเลข ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวจะลงสูตรให้ก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ